สวัสดี คนด้วยครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Stick war สามอีกแล้วครับผม ในคลิปนี้เราจะมาเล่น เอ่อ เล่นด่าน นะครับผม ก็คือวันนี้เราจะมา เอ่อ เล่น chaos กันนะฮะ จริงๆก็เป็นเล่นกับคนนี่แหละ แต่ว่าเนาะ เราจะมาเล่นอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเล่นจริง โอเค มา ที่ผมจัดไว้ในคลิปหน้าอาจจะเปลี่ยนได้นะฮะ โอเค ที่ต้องเอาอันนี้มาเพราะว่าช่วงแรกเราจะต้องเอา bomber ไปป่วน เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอเป็น single ward ใช่ไหม single ward เลือดอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ แต่ว่าถ้าคนเจอ bomber เนี่ยเขาก็จะแก้ทางโดยการเอาตัวอะไรไประเบิดใส่อย่างเดียวฮะ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นยากนิดนึงนะฮะ โอเค แล้วก็ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผมเป็นเซตท้ายเกมปะไปดูกัน โอเค ตอนนี้คือ คือผมเอา bomber มาใส่ชั่วคราวนะครับผม รอ crawler แล้วตอนนี้นะ เพราะว่า เนื่องจากว่าเวอร์ชันนี้อะ มีคนแจ้ง bug เห็นคาวคนเล่น crawler นะฮะ เพราะว่า เหมือนจะมีคนใช้เหมือน hack หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ ผมไปเห็นในแจ้ง bug ใน Discord นะฮะ อยู่ดีๆก็ แล้วก็ในผมไปดูย้อนหลังนะฮะ ก็มีคนใช้ crawler เหมือนกัน crawler ที่เจอ bug อยู่ตอนนี้ก็ เออเลือด สามสิบห้า นะผม เออ เลือด สามสิบห้า damage สิบ นะผม ไม่มีอะไรนะ มีแค่ damage สิบ อย่างเดียว โอเคนะ ตอนนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า crawler ตอนไหนจะมา แล้วก็ crawler มันเดินเร็วเท่า Riptor ด้วยนะ แทบจะเดินไวด้วยกันด้วยซ้ำ แต่ว่าตัวค่อนข้างเล็กนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยขึ้น เดี๋ยวผมค่อยให้ขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันเนาะ ร่างตัวเล็กมากเลยนะ แต่ว่าบั๊กก็มี ไม่รู้เสียงในเกมจะดังไปหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอีก มีคนบอกทำไมพี่ไม่ทดสอบเสียงก่อน ก่อนเล่นล่ะ ก่อนอัด เอ่อ ไม่รู้ ให้ Jungle Knight ไปก่อน แล้วค่อยส่งซิง แล้วค่อยส่ง bomber ไปสักสี่ตัว นี่ไง แล้วอย่างนี้ปึ๊บ อืม เออ นั่นแหละ วิธีนี้แหละใช้ประสิทธิภาพได้ดีมาก บับ บับ อ้าว เรา เอาขุดตูมมาทำไมเนี่ย Bomber เข้าบ้านก่อนลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน อืม อืม โอเค ฆ่าทิ้งก่อนครับ อืม อย่าออกไปเยอะ เดินเร็วจริงๆ หนึ่ง ไม่ใช่ อืม ซอยติดสตันแบบนี้แหละ แล้วเราทำการ บั้ม เมื่อกี้โดนด้วยเปล่าวะ ไม่แน่ใจ บั้มหายคู่ โอ้นักขุดเขาช่างน้อยเหลือเกิน งั้นบึ้ม ตอนนี้คือ ฟาร์มอย่างเดียวก่อนตอนนี้ จะออกมาไหมเนาะ ยืดเยื้อเหรอวันนี้ วันนี้เราจะไม่ วันนี้เราก็จะยืดเยื้อกันต่อไปนะ ไม่งั้นเกมมันจะ สั้นเกินไป Riptor ตอนนี้ก็ยังยอดฮิตเหมือนเดิมนะ แต่จะเจอน้อยลงแล้วที่ผมรู้สึกเนี่ย มาเราไปเอาพวกนี้ไปป่วนดีกว่า เดี๋ยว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  อึ๊บ โอเค เล่นอย่างนี้ แนะนำให้บุกแบบนี้ดีกว่า ถ้าทีเดียวนะ มัน มันไม่ได้ประสิทธิภาพพอ เออ นี่แบบนี้เลย ค่อยๆระเบิดไป แบบนี้จะได้ประสิทธิภาพมาก เรียบร้อยฮะ หาย หายหมด เออ แล้วก็ในตัวนี้ก็ตายไปได้เลยอ่ะ เราไม่แคร์ โอเค มา อืม มาอยู่ด้านหลังนี่ ใน Stick Empire ถือว่าเป็นตัวที่โหดนะ แต่พอมัน Stick ก็สามทำไมมันรู้สึกมันไม่โหดเท่าไหร่ แต่ยักษ์นี่ยังโหดเช่นเดิม มา เออ ฮึบ โอเค เหลือพื้นที่เหลืออีกสองนะ มา Bomber เดี๋ยวเราจะบุกแล้วนะ เราจะปล่อยยักษ์ไปก่อน แล้วเราค่อยตามด้วยลูกสมุน ตามป้า Jungle Knight Eclipser รอก่อน มือต้องไวนะฮะ แล้วก็ต้องตั้งเกมให้ดีๆ เปิดโล่ครับ บึ้ม บึ้มบึ้ม หาอีกแล้วนะฮะ สแปมเลยจ้า นี่แหละคอมโบสุดโหด โอ้โห หายฮะ คนจริงอาจจะรู้กว่านี้นะ แต่นี่คือบอท ฮึบอย่า อืม ลดเสียงนิดนึงนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวเราตัดจบเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกับผู้ใช้ไฟนะบ้างนะฮะ โอเค จะเจอกับ Single Ward Archidon และ Ripper นะฮะ โอเค มา เริ่มมาเราสร้างมาก่อนหนึ่ง พอปรับกราฟิกสูงปุ๊บมันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันจะมีแบบเศษอะไรลอยออกมาด้วย เพิ่งรู้เพิ่งรู้ ไหนดูซิ ถ้ายังไม่เป็นกลุ่มก้อนก็จูไว้ก่อนก็ได้นะ รอจนกว่าจะมี อาชีดอนอย่างนี้เลย เออ กลับเข้าบ้านก่อน หรือจะทำอย่างนี้ก็ได้นะ ลองดู นี่ ไปกันอย่างนี้เลย ตืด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 จริงๆต้องมีตัวบังให้สักตัวนะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ต้องอยู่ด้านหลังหน่อย ต้องอยู่ด้านหลังเพื่อนสักหน่อย อ่ะลองดูก็เอ้ยยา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 อะไรกันเนี่ย บุกบุกถอยถอยส่งไปสักสองตัว ดึงดึง อืม อืม ทีนี้ก็บุกยาวเลย หาย <laughs> ไม่เคยเคลียร์ได้แบบนี้มาก่อนในชีวิต ใช่ โอเค Eclipser ยังทำงานยิงปกติได้อยู่ น่ะน่ะน่ะมันจะเริ่มอย่างนี้ละ Eclipser เริ่มยิงไม่ได้ละ อ่า ให้มันมาอยู่ด้านบน เออ อยู่อย่างนี้แหละ โอเค เมื่อกี้ยิงชนไปแล้ว อืม จัดการมัน เรียบร้อยฮะ ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม วิธีแก้ให้อยู่มุมสุดเลยนะฮะ อันนี้เพิ่งน่าจะต้องลองดูอะ อยู่มุมสุดๆเลยอะ เวลามันเดินมันจะได้เดินติด ให้ bomber อยู่บ้านไปก่อน อย่าให้ bomber ได้บุกมา โอเค ซิว่าฝั่งนู้นมีนักธนูหรือยัง ถ้ามีเราจะเอาไปป่วน ไม่มีอ่ะ ไม่มีใครเฝ้าบ้าน นี่ ไม่มีใครเฝ้าบ้านก็เสร็จหมูเลยฮะ เอามาอีกแล้วนะฮะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มันเป็นอะไรเนี่ย มาอยู่มุมนี้ มาอยู่มุมนี้ เออ เออ อืม หรือไม่ก็เอา bomber เคลียร์ก็ได้นะฮะ เออ โอเค ไหนๆมันส่งมาหาเรา ส่ง เราจะส่งของขวัญไปให้ฝั่งนู้นนะฮะ บุก บุก โอเค ตามข้าพเจ้าไป แม่งเลยไปหน้าแล้ว เออ เออ เรียบร้อยฮะ ดวง ไม่รอดสักคน อืม แล้วก็ตีไม่โดน แล้วชาติไหนมันจะตีโดนเนาะ มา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  เดี๋ยวตีช่วย อืม อืม เรียบร้อย ดวง โอเค นะ ยักษ์มาแล้ว บุกมาอย่างนี้ สัตว์ไปฮะ บุกมาอย่างนี้เราสัตว์กลับไปด้วยอีกิฟเซอร์นะฮะ อืม ยิงฟรีใช่ไหม เออ อีฟเซอร์ บอมเบอร์ยา ได้ ไปเลย ไม่ต้องรอ แต่ตัวนี้มันต้องรอสักหน่อย ยังไม่ถึงคิว โอเค เฮ้ย โอเค ไป โอเค ดวงสดดวงสดดวงสด โอเค มา อยู่ตรงนี้ก่อน นี่ ระเบิดทีละครั้งก็พอนะฮะ บึ้ม ระเบิด ละพร้อมกันมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ อ๋อ แล้วผมไม่ได้สร้าง แต่ก็ไหนมารออีก อ่ะ ระเบิด ไป โอเค จบ ก็ราวๆนี้สำหรับ chaos นะ คลิปหน้าเราก็จะมาตะลุยกับคนผู้เล่นจริงๆนะครับผม แต่ในสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย